สวัสดีครับ พอดีว่าวันนี้ลูกค้าถามกันเข้ามานะครับว่าเราจะทำอย่างไรในกรณีที่เราทำการใส่ character number นะครับ หรือว่าใส่เป็นตำแหน่งจุดวัดจุดที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ หนึ่ง สอง สาม อ่า ถ้าสังเกตดู character number ตรงนี้นะครับ จะไม่เรียงกันนะครับอ่าครับ มันจะสลับที่กัน เพราะฉะนั้นเราต้องการที่จะเอาออกจาก Polyworks ไปยัง Excel ให้ตัวเลขนี้เรียงกันนะครับ เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปแล้วนะครับ ถ้าเราทำการทำ report อ่า ถ้าเราทำการจัดรูปแบบนะครับ เราก็ทำการคลิก create ที่ Control View สาม ดี Scene นะครับพอเราคลิกเข้าไปนะครับ โปรแกรมจะถามว่าเราต้องการที่จะทำ report ด้วยไหมอ่า เอา Table เอา Snapshot หรือว่าเอาทั้งสองอย่าง ผมจะเลือกเอาทั้งสองอย่างนะครับ แล้วก็กด Create ซึ่ง report ที่ได้นะครับ ก็จะประกอบด้วย หนึ่ง เลยก็คือรูปนะครับ สอง ก็คือตารางตัวเลข ซึ่งตารางตัวเลขตรงนี้นะครับ หลายคนถามว่าเราสามารถที่จะจัดเรียงตัวเลขได้ไหมนะครับ อ่า ถ้าผมทำการดับเบิลคลิกเข้าไปในกล่องข้อความนะครับ ตรงนี้ก็ไม่สามารถจัดได้นะครับ อ่า และจะทำอย่างไรให้เราต้องการตัวเลขนี้เรียงกันนะครับ วิธีการทำมาดูนะครับ ถ้าต้องการให้ตัวเลขใน character number เรียงกัน สิ่งแรกเลยที่ต้องเปิดขึ้นมาก็คือหน้าต่างนี้ครับ Control View อ่า หน้าต่าง Control View หน้าต่าง Control View นี้เราวัดอะไรเอาไว้นะครับ โปรแกรมก็จะทำการแสดงผลทั้งหมดให้เรา ซึ่งถ้าเราเปิด Char Number ขึ้นมา เราก็จะเห็นว่าตัวเลขนี้ถูกเรียงกันอยู่นะครับ แบบนี้ตามลำดับการวัดของฟีเจอร์ ซึ่งตรงนี้เราสามารถจัดเรียงได้นะครับ โดยการคลิกไปตรงหัวข้อตรงหัวคอลัมน์นะครับ โปรแกรมจะทำการจัดเรียงให้ใหม่ตามลำดับที่เราใส่ลงไปนั่นเอง ซึ่งหลังจากที่จัดเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเรามาดูในหน้าต่าง report อีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่จัดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำ report แบบนี้ไปแล้ว โปรแกรมจะไม่สามารถจัดได้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าต้องการจัดนะครับ วิธีการทำก็คือ อย่างแรกเลยให้เปิด character number ขึ้นมา สอง ก็คือทำการเรียงหัวข้อให้เรียบร้อย สาม ทำการเลือกสิ่งที่ถูกเรียงเอาไว้แล้ว ไปที่คำสั่ง create control view อ่าซึ่งในนี้จะมีสองไอคอนนะครับ ไอคอนที่ใช้เราจะมีเอาเครื่องหมายบวกที่มีรูปไอคอนมืออยู่ด้วยนะครับ ก็คือผ่านการ select นั่นเองนะครับ คลิกลงไป โปรแกรมจะทำการแสดงผลรูปนี้ให้เห็นแค่ส่วนที่เราจัดเอาไว้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ หลังจากนั้นเราต้องการอะไรครับ ต้องการภาพกับ ตาราง ก็ทำการกด create เข้าไป อ่าครับ เรียบร้อยครับ เราจะได้เป็น Control View ที่สี่นะครับ พร้อมกับ Report ซึ่งตรงนี้ก็จะถูกเรียงตัวเลขที่เรา ใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้ หากท่านใดมีอะไรสงสัยนะครับ สามารถติดต่อมาได้ผ่าน Polyworks Thailand นะครับ